สวัสดีทุกคนนะครับ มาชมเส้นทางจังหวัดขอนแก่นไปจังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็จะเป็นภาคอีสานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับเมื่อสักครู่ จุดเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ตัวเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นไปจังหวัดมุกดาหารไปสิ้นสุดที่ เส้นเส้นทางสองหนึ่งสองติดแม่น้ำโขงนะครับ ระยะทางก็ สองร้อยสิบห้ากิโลเมตรนะครับ จากขอนแก่นนะครับ เราใช้ทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองนะครับ ก็จะผ่านขอนแก่น กาฬสินธุ์แล้วก็จังหวัดมุกดาหารนะครับ ถนนก็จะเป็นเส้นตรงนะครับ เราใช้ทางหลวง แผ่นดินหมายเลขหนึ่งสองเป็นหลักนะครับ จากขอนแก่นไป กาฬสินธุ์มีระยะทางก็เจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าใกล้นะครับ ส่วนจากจังหวัดกาฬสินธุ์ไปมุกดาหารนะครับ ไปสิ้นสุดที่ แม่น้ำโขงที่ทางหลวงแผ่นดินสองหนึ่งสองมีระยะทางก็ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดกิโลเมตรนะครับ เพราะตรงจังหวัดมุกดาหารก็จะเป็นสิ้นสุดชายแดนนะครับ ไทยกับ ประเทศลาวนะครับ ก็จะมีมิตรสะพานมิตรภาพแห่งที่สองนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นสวรรณเขตของสปป.ลาวนะครับ เก็บบรรยากาศจากขอนแก่นผ่านกาฬสินธุ์แล้วก็มุกดาหารนะครับ ไปรับชมกันครับ ตอนนี้ก็จะเป็นทางหลวงหมายเลขสองนะครับ ทางหลวงแผ่นดินนะครับ ด้านหลังไปจังหวัดนครราชสีมานะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นตัว จังหวัดขอนแก่น อันนี้ในตัวเมืองแล้วนะครับ อันนี้เป็นสี่แยกนะครับ เราเลี้ยวขวานะครับ อันนี้เป็นเซ็นทรัลพลาซ่านะครับ เซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นนะครับ เราก็เลี้ยวขวามาจุดนี้ บริเวณในเมืองขอนแก่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผ่านซุ้มประตูนะครับ ด้านหลังเป็นทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองนะครับถ้าเรา ไปด้านหลังก็จะไปอำเภอชุมแพได้นะครับอำเภอชุมแพก็จะเป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งสองนะครับอันนี้เรามุ่งหน้าเส้นนี้พอเราเลี้ยวมาจุดนี้แล้วก็คือตรงอย่างเดียวนะครับ ก็จะมุ่งหน้าไปที่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็จะผ่านจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว ตัวเมืองขอนแก่นนะครับ ขอนแก่น ก็จะเป็น ศูนย์ศูนย์กลางนะครับศูนย์เวลาเรามาจากภาคเหนืออะไรก็จะมาบรรจบแบบนี้ ก็จะเป็นเมืองค่อนข้างใหญ่นะครับขอนแก่นนะครับ ส่วนที่จังหวัดใกล้ก็ไม่ไม่ห่างกันนะครับก็จะเป็นจังหวัด อุดรธานีนะครับ ถ้าเราไป ตรงไปเมื่อสักครู่เป็นทางหลวง แผ่นดินหมายเลขสองเนี่ยก็จะไป จังหวัดอุดรนะครับขอนแก่นไปอุดรนี่ก็หนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรนะครับ แต่ตัวจังหวัดอุดรเนี่ยก็ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับผมเคยไปพักนะครับเคยไป อุดรก็ค่อนข้างมีสีสันแล้วก็เป็นเมืองใหญ่นะครับ ก็จะติดกับหนองคายนะครับหมายถึงถ้าไป ถ้าเลยจากขอนแก่นไปขึ้นไป ด้านบนนะครับ จังหวัดอุดรเวลาผมมาภาคอีสานเนี่ย ผมไม่ค่อยพักขอนแก่นเนาะกลับไป พักอยู่อุดรเป็นหลักนะครับเพราะอุดรเนี่ยผมผมดูแล้วจังหวัดเขาก็ค่อนข้างใหญ่นะครับก็มีครบส่วนเมืองขอนแก่นก็เป็นศูนย์กลางการค้าการศึกษานะครับการลงทุนก็เป็นศูนย์กลางภาคอีสานนะครับถนนเส้นทางทางภาคอีสานก็จะเป็นพื้นราบนะครับถนนก็จะเป็นเส้นตรงไม่มีโค้งไม่มีเขาขึ้นเขานะครับก็จะต่างจากภาคเหนือที่เป็นเขาและโค้งเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนน่านเชียงรายนะครับ
เมืองขอนแก่น เนี่ยดูบรรยากาศเมืองขอนแก่นดิ ธนาคารไทยพาณิชย์อันนี้ใจกลางเมืองเลยนะ
ภาพที่เห็นตอนนี้ก็เป็นตัวจังหวัดขอนแก่นอยู่นะครับเรา
มาตอนนั้นก็จำไม่ได้ว่าเราไปพักอยู่ซอยไหนอะไร
มุ่งหน้า ไปจังหวัด
แต่
เราเคย
มุกดาหาร
ก็ต้องไป
มาเหรอ
นะครับระยะทางจาก
ไม่ผมผม
จังหวัดขอนแก่นไปมุกดาหาร
ผมเคยมาหลายรอบ
โอ้โหมันพัฒนาไปตั้งเยอะแกยังจะจำได้
มีระยะทางก็ สองร้อยสิบห้า
จำจำไม่ได้
อีกเหรอ
กิโลเมตรนะครับ
แต่ชอบไปแถว
ส่วนว่าตำแหน่ง
บึงบึงอะไร
บึงพลานชัยอ่ะ
ที่เราเดินทางเนี่ย
เอา
ไม่ใช่
มันอาจจะไม่นิ่งนะครับไม่มีอะไร
บึงอะไร
แก่นนครบึงแก่นนคร
ตายตัวนะครับ ถ้าเราอยู่นอกๆนะครับหมายถึงพักอาศัยหรือเริ่ม
มันจะมีบึงอยู่กลางเมือง ขอนไม้อะ
ไม่ได้เข้าตัวเมือง กิโลอาจจะ
ขามแก่นน่ะนะ
น้อยกว่านี้นะครับบางคนอาจจะมากกว่านี้ นิดหนึ่งนะครับ สี่ถึงห้า กิโลอ่ะประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวแบตจะหมด ยังไม่ต้องส่งไปส่งที่นู่นดีกว่า
ให้ดูบรรยากาศตัวเมืองขอนแก่นนะครับอันนี้เรามุ่งหน้ายัง ยังเป็นทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองนะครับอันนี้ บางคนถ้าจะไปมุกดาหารนะครับถ้ามาจาก ถ้ามาจากชุมแพนะหรือมาจาก
ไฟแดงเยอะเลย
เส้นอื่นๆนะครับ ถ้าจะไปกาฬสินธุ์หรือมุกดาหารอาจจะใช้เป็นวงแหวนนะคล่องง่ายกว่านะครับ
ไฟแดง
อันนี้เราออกจากตัวเมืองมาสักพักแล้วนะครับ ด้านหลังนี้เป็นจังหวัดขอนแก่น มุ่งหน้าต่อไปก็จะเป็นจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ขอนแก่นนี่จังหวัดเขาใหญ่นะครับ มี ยี่สิบห้า อำเภอนะครับ ก็จะต่างจากอุดรที่มี ยี่สิบ ยี่สิบ อำเภอนะครับ แต่ความเป็นเมืองอะไรนี่ก็ถือว่าใกล้ใกล้กันนะครับ อุดรกับขอนแก่นนะครับ เท่าที่ผมเคยไปนะ ขอนแก่นเนี่ยผมไม่ได้มานานเนี่ย ผมเคยไปพักโรงแรม ผมก็จำไม่ได้หรอก มีบึง บึงแก่นนครเนาะ แล้วผมก็จำมาอีกทีเนี่ย ความเป็นเมืองของขอนแก่นก็เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ไม่ถึงสิบปีนะ ผมมาประมาณ หกเจ็ด ปีก่อนเนี่ย เมืองค่อนข้างขยายแล้วโต โต โตค่อนข้างมากนะครับ ขอนแก่น แต่ให้ไปที่เดิมผมก็จำไม่ได้ว่าตรงไหนนะครับ ให้ทุกคนชมบรรยากาศนะครับ อันนี้เป็นทางหลวงหมายเลข หนึ่งสอง นะครับ ขอนแก่นนะครับ ไปมุกดาหารนะครับ การเดินทางภาคอีสานค่อนข้างจะขับรถคล่องนะครับ ลื่นไหลนะครับ รถอาจจะหนาแน่นเป็นบางช่วงนะครับ อาจ อาจจะผ่านชุมชนนะครับ แล้วก็แยกไม่ค่อยเยอะนะ เท่าที่ผมผ่านมานะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแยกนะครับ แยกไฟแดงนะครับ เราต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ จุดนี้นะครับ เพื่อจะไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตรงไปน่าจะเป็นร้อยเอ็ด ผมก็ไม่ได้สังเกตนะครับ จากจุดนี้เราต้องเบี่ยงซ้ายนะ
ไฟแดงเฉย
เลี้ยวซ้ายนะครับ
ไหว้พระทุกวันใส่บาตรทำทานโยมบ้านขอให้โชคดี
จากจุดนี้ก็ไป จังหวัดกาฬสินธุ์ก็ไม่ไกลนะครับ รถค่อนข้างไม่เยอะนะครับ วิ่งค่อนข้างคล่องด้วยต่างจังหวัดเนาะ
สองหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งสองเลี้ยวซ้าย
เนี่ยครับ กำลังจะเข้าตัวจังหวัดกาฬสินธุ์ ถ้า ถ้าเราไม่ ไม่เข้าจังหวัดกาฬสินธุ์เข้าตัวเมืองนะ หมายถึงไม่ ไม่ไปเดินเล่นหรือซื้อของกินหรือทานข้าวอะไรเงี้ย ก็ไม่จำเป็นต้องเข้าตัวเมืองก็ได้นะครับ เราสามารถวนข้ามไปได้เลยนะครับ ถนนค่อนข้างดีนะครับ มาอีกทีถนนค่อนข้างดีนะครับ ขับค่อนข้างจะลื่นไหล ทำความเร็วได้ดีนะครับ แต่ด้วยความเร็วกฎหมายใหม่เขาจำกัดนะครับ ผมไม่แน่ใจบางครั้งผมก็ไม่กล้าขับไวนะครับ ก็เอาตามที่แบบ
มันมันร่วงใช่ไหม
แตะร้อยเนี่ย แทบไม่มีเลยนะครับ น้อยมากนะครับ ต้องดูป้ายจราจรการจำกัดความเร็วเขา บางครั้งก็มันก็ไม่ชัวร์ครับ เราก็ผมก็ไม่ได้รีบนะครับ วันนี้ผมขับไปเรื่อยๆ ก่อนจะเข้าตัวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ต้องขออนุญาตบรรยายนะครับบางครั้งข้อมูลในคลิปมันอาจจะ ไม่มีนะครับก็อาจจะมาเสริม เติมนะครับ เพิ่มเติมว่าตรงไหนอะไรยังไงมีอะไรมั่ง อันนี้เราก็มุ่งหน้าไป
เสียวเลย
จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
เรื่องกูจะไปร้องเรียนอะไรได้
ด้านหลังนี่เป็น
กูต้องไปจอดรอ
ไปขอนแก่นนะครับ
หน้ามึงเลย
ก็ขับต่างจังหวัดมันมันก็ขับเพลินนะครับด้วยการที่ว่ามันไม่มีรถเนาะรถไม่เยอะนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับมอไซค์ชาวบ้านต่างจังหวัดไม่ว่าภาคเหนือหรือภาคอีสานเนี่ยผมว่าเรื่องมอไซค์หรือรถชาวบ้านเนี่ยเราก็ต้อง
ขายมาตั้งแต่ตรงทางนี้แหละ
ระมัดระวังครับ
ไม่เห็นอะไรหรอกเองเราตรงร้อยเอ็ด
ผ่านชุมชนนะครับ เพราะถนน
กาฬสินธุ์เลี้ยวซ้ายร้อยเอ็ดเลี้ยวขวาสกลนครกินหมาตรงเลย
บางถนนเนี่ยเส้นหลัก เส้นเส้นเอกเส้นโทต้องต้องรู้ครับอันไหนที่ผ่านชุมชนหรืออะไร
สกลนครเนี่ยเขาไปมาแล้ว
มันไม่เหมือนกันนะครับบางครั้งเราต้องระมัดระวังความเร็วชะลอได้ก็ต้องชะลอครับ
มุกดาหาร
เมื่อสักครู่ผมแอบแวะไปเข้ากาฬสินธุ์นิดหนึ่งไป
จริงแกแก
ทานอะไรนิดหน่อยนะครับแล้วก็ออกมา
ไอ้นี่นะไปแนวแฟชั่น
ใช
เวลาจำกัดผมก็เลย
่ โอ้ออกแบบเสื้อผ้ามาก็ไม่เห็นสวยว่ะ
อยู่ได้ไม่นานนะครับก็ต้องมุ่งหน้าไปมุกดาหารนะครับ
ก็ไม่รู้ออกแบบแบบไหน
คือจุดหมายคือ ไปพักมุกดาหารนะครับมุกดาหารเนี่ยก็จะเป็นสุดเขตชายแดนไทยกับ
เพราะว่าคงจะ
ประเทศลาวนะครับก็จะมีสะพานมิตรภาพแห่งที่สองนะครับ ฝั่งตรงข้ามของ ฝั่งตรงข้ามกับไทยจังหวัดมุกดาหารเขาก็จะเป็นสวรรณเขตนะครับ ถนนเส้นนี้พอเราเข้าถนนทางหลวงหมายเลข หนึ่งสองเส้นนี้นะครับ ตอนนี้ที่เห็นเนี่ยถนนค่อนข้างตรงแล้ววิ่ง วิ่งค่อนข้างอ่ะสบายครับวิ่งขับง่ายมากครับลื่นไหลครับแต่ความเร็วเพียงว่าผมไม่ได้ใช้ความเร็วมากนะครับ ก็ใช้ในระดับที่แบบ แบบสบายอะครับไปเรื่อยๆดู บรรยากาศ รอบๆนะครับก็เพลินดีนะครับ ก็ต้องระวังรถอ้อยนะครับทางภาคอีสานเขาก็จะมี ทำข้าวนะครับปลูกข้าวช่วงนี้ถ้าเป็นช่วงช่วงนี้ก็ไม่ใช่ช่วงปลูกข้าวก็จะมีมันมีอ้อยนะครับ แล้วรถอ้อยบางครั้ง เราก็ต้องระมัดระวังนะครับรถบรรทุกอ้อย ว่าชาวบ้านขับบางครั้งมัน เวลาโผล่ออกมาหรือ อยู่บนถนนนะครับเราก็ต้องระมัดระวังนะครับ จากขอนแก่นมาถึงจุดนี้เนี่ยจะเข้าเป็นถนนเส้นหลักก็คือทางทางหลวงแผ่นดินหนึ่งสองนะครับ ถนนเส้นนี้ค่อนข้างตรงนะครับแล้วก็ขับสบายขับง่ายนะครับถนนดีนะครับ เป็น สี่เลนนะครับสี่ช่องจราจร ไปสองมาสองนะครับ ทุกคนสังเกตว่ารถค่อนข้างน้อยนะครับรถไม่ถือว่าเยอะนะครับ รถไม่ถือว่าเยอะแต่ก็ต้องขับด้วยความระมัดระวัง
กาฬสินธุ์ชิดซ้ายสองหนึ่งสี่
รถบรรทุกนะครับรถ
ดอนจานมุกดาหารตรงไป
มอไซค์ หรือรถชาวบ้านนะครับรถอ้อย
หนึ่งสอง
ต่างๆนะครับ เนี่ยถ้าถ้าถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับหลายปีก่อนที่กฎหมายยัง ไม่ออกนะเกี่ยวกับจำกัดความเร็วเนี่ยโอ้โหถ้าถ้าเป็นบางคันนะผมว่า อย่างน้อยต้องร้อยสี่ร้อยเจ็ดร้อยประมาณเนี้ยขึ้นไปนะครับ คือมันมันสามารถได้ประมาณนั้นหรือมากกว่านั้นก็ได้ถ้าคนชอบคือใช้ความเร็วนะแต่ก็อันตรายที่เห็นอยู่ตอนนี้ผมใช้ไม่ถึงร้อยนะครับอ่าไม่ถึงร้อย เพราะด้วยด้วยด้วยคือไม่ไม่รีบนะครับไม่รีบนะครับพอเข้าเส้นนี้ คือผม อยู่ในรถ กับพวงมาลัยเนี่ยผมว่าเอ๊ะทำไมถนนค่อนข้างดีแล้วก็ ขับค่อนข้างง่ายไม่เหมือนภาคเหนือเนาะถนนตรงตรงยาวด้วยนะครับ ก็ต้องระมัดระวัง เกี่ยวกับ หลับในนะครับเพราะว่ามันตรงนะครับโค้งเนี่ยแบบน้อยมากสังเกตก็จะมีมอไซค์นะครับ
อ้อยรั่ว
นานๆนะครับเจอแล้วก็มีรถ
เนเต้ไอศกรีม
ที่ขับตามกันมานะครับ พอเราแซงพอเราอยู่ขวานะครับ เราก็พอแซงเราก็ ชิดซ้ายต่อนะครับ คือผมก็จะขับประมาณนี้เพราะว่าอย่าลืมว่าบางคันเขาเร็วกว่าเรา
ก็ไม่มีป้ายบอกระดับความเร็ว
มีนะครับ เราก็ต้องชิดซ้ายมันเป็นเรื่อง
จำกัดอะไรเงี้ย
มารยาททางสังคมนะครับจะไม่ไปเกะกะ
เก้าสิบหรือ ร้อยยี่ก็ไม่มีแจ้งนะ
ฝั่งขวานะครับ
แต่ว่าขับตามอัธยาศัย
เพราะฝั่งซ้ายมันก็วิ่งได้ ยกเว้นว่ามีรถขวาง
แล้วแต่คุณ
ความเร็วที่เขา
อะไรนะ
น้อยกว่าเรานะครับเราก็ต้องขึ้นขวาเพื่อแซงนะครับ
ก็นอนไปเลย เอนอนพักผ่อนไปเลยพี่ไม่จับนะ
แซงอาจจะกี่คันก็แล้วแต่มันต้องดูระดับความเร็วของคันอื่นนะครับ
ถนนนี่ตรงดีมากเลย แบบยาวติด
แต่ถ้ารถด้านหลังที่ตามเรามาเนี่ยถ้าเรายังไม่ลงก็ต้องรอนะครับก็ต้องรอเพราะว่า รถที่เราจะแซงนะเราสามารถแซงได้ เพราะความเร็วเขาช้ากว่าเราแต่รถที่ด้านหลังเราไม่ใช่ว่าอยากแซงตอนนั้นนะครับต้องรอให้รถเขาลงก่อนนะครับไม่ใช่แบบ รถ เร็วกว่าชาวบ้านแล้วจะให้แซงตอนนั้นมันไม่ใช่มันมีจังหวะของเขาอยู่นะครับอันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจนะครับบางคันเขาอาจจะขวาแต่เราก็ ซ้ายว่างเราก็ขึ้นทางซ้ายได้ครับไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาอะไรครับ มันไม่ใช่เพราะว่ารถมันก็ว่างอยู่นะครับสังเกตรถ น้อยมากนะครับแล้วก็ถนนค่อนข้างตรงนะครับอันนี้ผมเก็บภาพบรรยากาศแค่บางส่วนนะครับ ช่วงนี้ผมค่อนข้าง เก็บไว้เยอะอยู่นะครับเยอะกว่าขอนแก่นมากาฬสินธุ์อีกนะครับเพราะถนนค่อนข้างดีนะครับ จากขอนแก่นมา อุเอ่อเดี๋ยวนะจากขอนแก่นมามุกดาหารเนี่ย ใช้เวลาไม่ไม่นานนะครับขนาดผมขับไม่เร็วนะ แต่หลักๆเนี่ยไม่มีปั๊มนะครับไม่มีปั๊มไม่มีอะไรแวะเลยนะครับ คือค่อนข้างขับสะดวกนะครับปั๊มถ้าเข้าก็ต้องเข้าตรงกาฬสินธุ์สังเกตนะครับ ไม่มีแบบแหล่งการค้าไม่มีแบบไม่ผ่านอำเภอด้วยนะครับแล้วก็ไม่ไม่เห็น ปั๊มปตท.บางจากนะครับ คือไม่มีต้องไปเข้าอีกทีคือมุกดาหารเลยนะครับ ผมวิ่งเส้นนี้เท่าที่สังเกตมันจะมีช่วงหนึ่งนะครับก็ มันจะเป็นเส้นคู่ขนานเส้นนี้แหละผมก็แปลกใจเอ้า ทำไม
ครับ
ไปเลยนะ
มันมีสองเส้นนะครับตรงคำชะอี้ครับผมก็เลยเอ้าตกลง เราใช้เส้นนี้มันถูกไหมปกติมันก็ใช้อีกเส้นหนึ่งได้ เท่าที่ผมสังเกตเขาน่าจะทำเลี่ยงเมืองนะครับเพราะว่าคำชะอี้เหมือนมีปั๊มมีอะไร เขาทำเพื่อไม่ให้ผ่านชุมชนนะครับ ก็ค่อนข้างขับสะดวกเดี๋ยวให้ทุกคนชมบรรยากาศนะครับเส้นทางจากช่วงกาฬสินธุ์ไปมุกดาหารนะครับ
โอ้โหดูถนนดิสวยนะ
ถนนตรงดิ้งเลยอ่ะโอ้โหตรงไปถึงนู่นเลยอ่ะ
<laughs> ดูดิ สุดสายตาเลยตรงดิ่งเลย
เออ ถนนสุดสวยอ่ะ
ถนนอย่างสวยเลยถนนตรง
มาถึงนี่ไม่ต้องคิดมากเลยนะ
ดูดิ
ตัดตรงยาวอย่างเดียว
ตรง
มันทำไมมันตรงเลย
อ่ะรีวิวดิรีวิวดิ
ทำไมตรงได้ตรงดีว่าถนนเส้นนี้อะ เอาสักหน่อยดิ หาที่ไหนไม่เจอแล้วถนนแบบนี้ ตรงจริงๆมุกดาหารที่เก้าสิบสี่กิโล
เก้าสิบสี่กิโลครับมุกดาหารตรงไประดับความเร็วนี้ใช้ได้แบบถ้าเป็นเมื่อก่อนน่าจะใช้ได้เต็มที่อ่ะ ร้อยสี่ร้อยเจ็ดนะร้อยหกนู่นเลย อันนี้เราขับไม่ถึง
ตรงจริงๆตรงจริงๆตรงจริงๆ
ตรงมากถนน ถนนภาคอีสานนี่ตรงจริงนะ ถนนดีตรงสี่เลน
เดี๋ยวนี้ถนนดีแล้วไปไหนก็สะดวกสบาย
ดูดิ
โอ้โหตรงจริงๆไม่มีคดไม่มีเคี้ยวไม่มีดอยให้ขึ้น ไม่มีข้างดอยไม่มีข้ามดอย ไม่มีเลาะดอย
จุดหมาย
ตรงอย่างเดียว
มุกดาหารสุดชายแดนไทย สะพานมิตรภาพแม่น้ำโขงมุกดาหาร คิดตรงไป ยาวครับยาว
โอ้ตรงดีแต่แต่ เออง่วง อ่าน้องน่องไก่มะล่าส่วนมากอุดรก็จะเป็นอย่างนั้น เขาจะขายเป็นน่องๆอ่ะเขาจะกินเป็นน่องๆแล้วก็มีมะระอ่ะ
จานเท่าไหร่
ที่ไหน
เนี่ย
ไม่รู้อ่ะ สี่ร้อยอย่างสองบาทนะ
ที่ราคามันเจ็ดสิบ
แพงมากเลยนะ
แพงไหมแพงก็แพง
แพงมาก มันหน่อยเดียวเองด้วยเอง
ได้
อืม
ที่เหลือนี่ก็ได้ช้อนตอนตอน
แล้วก็ลวกแบบเละๆเนาะ
ลูกน้ำด้วยเละๆ ไงก็เละ
สูตรเขามันเละขนาดนั้นเลยวะ
ไม่ไม่ไม่
ไอ้พวกนี้ก็จะขายได้แต่ขาจรไงนะแค่ว่า ไม่ว่าจะอยู่แถวไทยชายสี่แบบหมี่เกี๊ยวดีกว่า
ทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองตรงไป
อ๋อ
มุกดาหารตรงไป มุกดาหารตรงไป
มาถึงจุดนี้บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับด้านหลังนี่เป็นกาฬสินธุ์นะครับเรามุ่งหน้าไป จังหวัดมุกดาหารก็อีกไม่ไกลนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงภูเขานะครับแต่ภูเขาไม่สูงนะครับ รายล้อมไปด้วยต้นไม้นะครับก็จะเป็นป่าเป็นเขานะครับช่วงนี้ แล้วก็จะ ข้างๆก็จะเป็นหินเป็นอะไรครับ ด้านหน้าเนี่ย บรรยากาศ ถนนค่อนข้างสวยนะครับเขาเรียกช่องเขาขาดนะครับ ให้ชมบรรยากาศช่วงนี้นะครับ
เอาบางสีหลักล้านแก
หลักล้านนี่นี่
เฮ้ยถ้าหลักล้านนี่มันได้เงินประมาณไหนวะ ที่มันจะ
สวยนะตรงนี้ตรงนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
อืม ผ่านมาแบบนี้เยอะแยะทำไมไม่ไม่ไม่หลักล้านหลักสิบอะ
อันนั้นมันแค่หลัก หลักแสน หลักล้าน
เป็นไม่ได้จะได้เงินอยู่บ้างไอ้ที่ปิดบัง
ไม่ปิดบังอะไรหรอก ถ้าได้ตังค์อย่าคิดว่าผมอยู่แถวนั้นนะ ผมจะไปเช่าอยู่อุบลหนึ่งเดือน
อืมตอนนี้มันก็มีแผนการอยู่จะไปอยู่นู่นไปอยู่นี่เนี่ย
ขอนแก่น ขอนแก่น แล้วก็เชียงราย จังหวัดน่านด้วยอ่ะ
อืมเอาไปอยู่ทุกจังหวัดเลยมึงไปอยู่ให้ครบเจ็ดสิบสองเดี๋ยวนี้เจ็ดสามเจ็ดห้าไปอย่างวะ เออโครงการนะเนาะ
เป็นโครงการในใจ
สามร้อยล้าน ถูกหวยหกล้านก็จะไปอยู่นู่นอยู่นี่อะไปอยู่ที่ละล้านละล้านหมดเกินล้านแล้วก็กลับเนาะ
ยี่สิบมุกดาหารห้าสิบ สามกิโล
ตรงใกล้ขนาดนี้ไม่เคยเห็นเลยเว้ย
ช่วงนี้นะครับเป็น ช่วงที่ถนนตรง อีกช่วงหนึ่งนะครับ จริงๆมันก็ตรงอยู่เรื่อยๆครับแต่มันก็จะมีช่วงวิวทิวทัศน์บรรยากาศข้างๆก็จะต่างกันนะครับ ก็ค่อนข้างถนนค่อนข้างสวยนะครับก็มาตรฐาน หนุนรถบางคันเนี่ยเขาก็ คือใส่เต็มที่ครับเพราะว่าถนนมันตรง ถ้าคนกรุงเทพนะครับที่ขับในเมืองถ้ามาเจอถนนเส้นนี้โอ้โห หายเลยครับ ถ้าคนขับเร็วๆนะครับ บางคนก็ทำความเร็วได้ยิงมันทำความเร็วได้สังเกตไม่มีรถสวน
ถนนยางตรง
นะครับ ไม่มีรถที่แบบแซงเราหรือนานๆนะครับนานๆแต่นานๆก็จะมีรถอ้อยรถชาวบ้านนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะคนพื้นที่อารมณ์การ
ยางตรงยางตรง
ใช้ชีวิตนะครับอารมณ์ท้องถิ่น เขาก็ไม่ได้รีบเหมือนเรานะครับต้องเข้าใจคนพื้นที่ตามชุมชนเขาก็ก็จะขับไปเรื่อยๆบางครั้งอาจจะมีโผล่มามั่งก็ต้อง
นี่นั่นคุยกันไป
ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดมุกดาหาร
ระมัดระวัง
อืม
ผมไปพูดดักว่าสารไปเยอะอยู่ ว่าสารจริงเหรอจริงเหรอ ทลสองสามแปด มุกดาหารตรงไป
มันส่ง
สะพานมิตรภาพสองซ้ายเอ้มุกมุกดาหารเนี่ยเป็นสะพานมิตรภาพสองเนาะ
ใช่ เนาะ
มันไม่ส่งรูปที่มันจะถอดไปดวงอาทิตย์ได้ดวงอาทิตย์อะดวงอาทิตย์เมื่อคืนอะ
เนอะ อ๋อก็เดี๋ยวก็ไปส่งไง ว่าผิดอันนี้ก็ไม่รู้อยู่ไหน
เดี๋ยวโทรประสานเลย
แต่แกว่าก็มีขายพอถามแม่ค้าก็แล้ว
ไม่ผมจะโทรประสานประชุมสายเนี่ยกับคนสามารถก็จะได้ประชุมสาย
เออกูจะสู้
แล้ว
อืม
แล้วดึงวสันต์มาด้วยอีกคน
หลังเดินทางมาสักพักใหญ่กำลังจะเข้าเขต
เออโอเค
ตัวเมืองจังหวัดมุกดาหารแล้วนะครับ อันนี้ เป็นสี่แยกนะครับแยกไฟแดง ก่อนจะถึงตัวเมืองมุกดาหารนะครับ ก็จะมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายน่าจะเป็น ถนนเลี่ยงเมืองเนาะ ถนนเลี่ยงเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ อาจจะไปบรรจบ สะพานมิตรภาพเนาะสามารถใช้เส้นนั้นได้
สวรรณเขต ใช้หนึ่งสองหนึ่งก็ได้
เขตลาว
สวรรณเขตในประเทศลาว
อ๋อนะเพราะนครพนมทะลุออกไปทางทางเล็กนิดเดียวเนี่ยนะ
ใช่ ใช่ไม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 ่เส้นหลักมันอยู่ข้างหน้า นครพนม
ด้านหน้าก็จะเป็นแยกไฟแดงนะครับถ้าเราเลี้ยวขวาก็จะไปนครพนมนะครับถ้าเลี้ยวขวาไปอำนาจเจริญครับแล้วก็จะมี
เนี่ยถ้าตรงไปก็
ไปจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ถ้าตรงไปก็แม่น้ำโขงแล้วเอง
ก็จะเป็นทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสองนะครับ
เราเลี้ยวซ้าย
อันนี้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ
สี่แยกเมืองใหม่จังหวัดมุกดาหาร เดี๋ยวก็มาเนี่ยแหละเมืองเขาก็ถือว่าเงียบเนาะป้าเนาะ
มาถึงตัวเมืองจังหวัดมุกดาหาร
วันนี้ว่ะ
เงียบแต่มันเงียบ
แล้วนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับฝั่ง
เงียบ
ประเทศลาวก็จะเป็นสวรรณเขตนะครับ
เราไม่ได้เข้าไปตรงตลาดเราไปตรงตลาดดูดิ
ช่วงนี้เป็นทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสองนะครับด้านหลังจะไปอำนาจเจริญแล้วก็จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ จะเป็นถนนเลียบแม่น้ำโขงนะครับฝั่ง
เอ๊ะมุกดาหารมีบ้านไอ้ฟาง
ขวาก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับถ้าเราตรงไปก็จะเป็น สะพานมิตรภาพ ไทยลาวแห่งที่สองจังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็จะผ่านไปอีกจะเป็น อำเภอธาตุพนม ตรงไปก็จะเป็นจังหวัด นครพนมแล้วก็จังหวัดบึงกาฬนะครับถ้าตรงไปเป็นทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสองนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
รถอะไรวะเนี่ย เออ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  ที่ครับอูเก่า
อำเภอธาตุพนมห้าสิบนครพนมร้อยสามกาฬสินธุ์ร้อยสี่สิบแปดมุกดาหาร
โลตัสโลตัสมีหมด